สวัสดีครับ มีเซอร์ไพรส์กันได้เรื่อยๆ เพราะหลังจากที่ปล่อย iOS สิบห้าจุดสาม Beta สอง กันไปในสัปดาห์ที่ผ่านมา สัปดาห์นี้ Apple ก็ปล่อย iOS สิบห้าจุดสาม RC หรือ Release Candidate ที่เป็น Beta สุดท้าย มาให้อัปเดตกันต่อเลยครับ ไม่ต้องรอ Beta สาม กันแล้ว แล้วทำให้เราต้องไปลุ้นกันว่าสัปดาห์หน้าจะมี iOS สิบห้าจุดสาม ตัวเต็มมาเลยหรือเปล่า การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีการเปลี่ยนแปลงสำคัญเรื่องความปลอดภัย ที่แนะนำให้เพื่อนๆที่ใช้ Beta อัปเดตกันด่วนๆ ซึ่งเพื่อนๆสามารถดูคลิปรีวิว iOS สิบห้าจุดสาม RC ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะติดตั้ง iOS สิบห้าจุดสาม เวอร์ชัน Beta สามารถดูวิธีลงทะเบียนได้ฟรี ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปเช่นกันครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบห้าจุดสาม Beta สอง ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะแตกต่างกันแค่ไหน จะชวนให้อัปเดตหรือไม่ไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบห้าจุดสาม เวอร์ชัน RC บน iPhone เจ็ด Plus ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู Single Core คงที่ส่วน Multi Core เพิ่มขึ้นนิดนึงครับ เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก จากที่ก่อนหน้าเพิ่มขึ้นพอสมควร ในเวอร์ชัน RC นี้ลดลงเล็กน้อย ยังไม่มีอะไรน่าห่วง ความเร็วโดยรวมค่อนข้างนิ่งๆครับ จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ เบต้าสุดท้ายนี้จะชวนให้อัปเดตแค่ไหนไปชมกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลาในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้ง iOS สิบห้าจุดสาม RC บน iPhone เจ็ด Plus ใช้แบตเตอรี่ดีขึ้นนิดนึง ประหยัดขึ้นครับ โดยใช้ไป แปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Beta สอง ใช้ไป เก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์น่าพอใจครับ การอัปเดตเป็น iOS สิบห้าจุดสอง RC บน iPhone เจ็ด Plus นี้ ความเร็วโดยรวมไม่ต่างจากเดิมมาก แต่ประหยัดแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นเล็กน้อย เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้แนะนำว่าอัปเดตกันต่อได้เลยครับ เพื่ออุดช่องโหว่ด้านความปลอดภัย ป้องกันข้อมูลส่วนตัวของเราเวลาท่องเว็บ สัปดาห์หน้ามาลุ้นกันว่าจะมี iOS สิบห้าจุดสาม ตัวเต็มมาหรือไม่ เพื่อนๆติดตามข้อมูลได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ